นี่เด้อครับ ปุ๋ยยูเรียน้ำใส่เข้าไป อันนี้ครั้งที่สองแล้วนะครับเนาะ ครับ ฝนก็สิมาแล้วอันนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ขวด กว่า นานๆที่มาฉีดที่เป็นสูตรเข้มข้น บ่ได้หลายถังปานใดครับมื้อนี้ ฝนมาแล้ว เติมน้ำปึ๊บเติมน้ำจนเต็ม น้ำให้น้ำที่น้ำหน้าน้ำสา มันบ่ค่อยสะอาดปานใด ครับผมผสมแล้วก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ สิบ่ใส่เต็มหนัก ผสมยูเรียน้ำ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ก็สิได้ไปฉีดพ่นครับถังหนึ่งสิย่างสุด พอดีมึงฟ้าฝนเริ่มมาแล้วครับพี่น้องมืด สิได้ฟ้าวฉีด เยอะน้อยก็สิได้เข้าบ้านแล้วครับ ก่อนฝนสิตกน้ำก็ยังบ่ทันหลายปานใดมี ยังบ่ทันได้ ท่วมถึงเขา ยังมีพอถ่วมหลังเถ่ามีนิดหน่อยครับพี่น้อง กับทุ่งกุลาฮ้องไห้ ทางที่สองนะครับเนาะ ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาฮ้องไห้ฝากติดตามเลยเด้อครับเด้อฤดูกาลปี2567ครับ บ่ใส่ยาฆ่าแมลงบ่ใส่ยาฆ่าหญ้า ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์เฮาเพื่อความ ปลอดภัยกับพี่น้อง ผู้บริโภคและก็ชาวนาผู้ทำนาเองครับ ฝากไว้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ อีกบ่หลายเดือนครับประมาณพฤศจิกาธันวาก็สิได้ออกแล้วครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ไปฉีดอีกจักถังสองถังก็สิกลับเข้าบ้านแล้วครับสวัสดีครับ